หก ห้าหนึ่ง อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ King Killer ที วี
อ่าก่อนเลยครับก่อน
แย่งกันพูด
เออยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี ที อาร์ God Gamer นะครับ อันนี้มาอยู่กับผมที่เกม Infestation Survival Story หรือ War Z นั่นเอง
ฮะ อินเฟส
นี่เราอยู่คุณอะไรครับคุณคุณอะไร
ผมชื่อคิงครับ
คุณอะไร อ่านั่นแหละ
อ่า
แล้วอยู่ที่ไหนอยู่เอออะไรสลิปเคสใช่ไหม
เรา เราอยู่
จะไป
ละเมอปี้
ไปตรงไหน
อ่า ซอมบี้มา อ่ะ
คุณฮาเล่เนี่ยโอ้มาแบบมา
ฮะ คุณฮาเล่จะเล่นด้วยเหรอ
เขา
ดูมันฆ่าเพื่อน ไม่ นาย
ตายเลย
นาย นาย
โอ้
ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้
ไม่รู้ตายไง โอ้ยเอา พอเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้หลังหลังจากเมื่อกี้ขอเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปไปเลยดีกว่า
เข้าได้ปะ <laughs>
ระหว่างนี้รอรอเกิดก่อน
ทำ โอ้ย ซอมบี้มา แหลกแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัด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 คลิปเลยแล้วกัน
แล้วนี่มีใครมาตายแถวนี้เนี่ย ใครมาตายแถว ใครมาตายแถวนี้
ไม่ไร กระโดดกระโดดขึ้นมาได้อะไรก็อุตส่าห์กระโดดขึ้นมาได้แล้ว ยังจะตายอีกเมฟมาก
เจอศพใครไม่รู้ เช็คหน่อย เมเปิล เมเปิลอัน
เมเปิลคุ้นเมเปิลคุ้น
เมเปิลคัน เมเปิลคันเหรอ เมเปิลคัน
คันก็ได้เอ้ยเปิลคันก็ได้ ก็จะเรียกว่าคุณคุงก็หน่อย
คุณต้องเติม จีไหมอะ
ขี้เกียจเติมเอาเป็นเอาคุงแบบน่ารักน่ารัก
ซอมบี้มา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปทักฮาเล่คุณฮาเล่
แหลกแหลกมนุษย์แหลกไหล มาเลยซอมบี้ มาเลย
เดี๋ยวให้ตัดคลิปมาแล้วกัน
อ่า บ๊ายบาย
ตายเต็มโอ้โห
ซอมบี้ มา มา มาดิ สิบบัวขาวปอมงุก ยะเฮ้ย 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 อืม เรียบร้อย
อย่าเหยอีอายเลยอย่าเหย
จัดการ สิบบัวขาว
ฮัตสกิน ฮัตสกินนี่ก็สวย
ซอมบี้มาซอมบี้มา จบ <laughs> มาอย่างรอ
อ้าวตาย
ป่าเปล่ายังไม่ตาย
นึกว่าตายแม่
มาตัวต่อตัวซอมบี้
นึกว่าท่าน ที่เข้าไป
เฮ้ย ถ้าผมตายไม่ได้ยินเสียงปืนหรอก
ผมไม่ได้ยินนะเสียงปืนอะไร
อ่ะ อะ ปืนหาย อ๋อ ยังไม่หาย ผมเก็บปืนไว้ให้คุณอยู่เนี่ย
อื ม อ๋อมีก็มีกระบอกเดียวอะสองกระบอกอะกระบอกหนึ่งมันเอวใช้ไม่ได้
ใช่กระสุนหมด
ก็ แอกแบตเตอรี่ซีเกอร์ที่ฮังเกอร์
ของบั๊กด้วยแถวนี้โอ้
ปักเยอะเลยลิช ช่างมัน
ซอมเบซอมเบ จบไปละ บี้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ดีครับ เอ
ซอมบี้อ้า
ตายเรียบร้อยยังยังใช่ไหม
ยังยังยัง ไม่แน่อาจจะตาย
เจอหิน หินอะไรหินบีป่ะ
อืมหินดี
บินบินเลยเดียวเชียว
เออมันบินเลย
บิน หินบี
ซอมบี้ซอมบี้มางานคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
บิน
โง่อ่ะ เนี่ยโชว์เทพหน่อย
เออดีแล้วให้มันโง่ไปเถอะ
อ่ะ เฮ้ยซอมบี้มา ยิงทำไมวะเนี่ยไอละ
โอ้
เฮ้ยคู่รักในตำนาน สองกล้องก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปไหน อืม จูบไปเลยจูบเลย จูบดิอ่ะหุยโมกันแล้วโอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหฝ่ายฝ่ายผู้ชายเริ่มก่อนโอ้โหเฮ้ยอ่ะอ่ะอ้าว
ทำอะไรกลัวอะไรอยู่
สงสัยเหม็นปลาเค็มผู้ชายหนีแล้ว กำผู้หญิงก็หนี ไปตีดี ตึ๊บ ซอมบี้หัวเกรียนโดนตบที่หลังหัวเลยเว้ย คุณลองสังเกตดูดีๆไอ้พวกซอมบี้ที่หัวโลนๆอะ หลังหัวจะมีอะไรแดงๆอยู่
อืม เออเออ ใช่ ไปหาเจ้าอีกแล้ว
เย่ ซอมบี้เยอะจริงๆค่ะนี้ แซนด์วิชนี่มันแซนด์วิชชัดๆอืม สมองน่ากินอืม
ลูน่า
ใช้ได้
เออ
อ่า
ไปกิน
อ่า อ่า อ่า
หนาวเหรอครับ
หนาวครับอากาศช่วงนี้หนาวดูแลตัวเองด้วย
ดูแลสุขภาพด้วยครับ ฮัลโหล ฮัลโหลี
ซอมบ้ซอมบี้ช่วยด้วย
โอ้โหใครจะไปช่วยช่วยไม่ได้
เจอยูซี่
ช่วยได้มาช่วยแล้วเนี่ย
หนีซอมบี้แล้วเจอยูซี่เย่ อ๋อ
อย่างนั้นมันก็พอทำอะไรได้เยอะ
อะซอมบี้มาหลบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย not responding
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไม่แดกกูหรอก
โอ้ย แล้วพาเกิดแล้ว
เจ้าอยู่ไหน
เอ๊ะ ทำไมมันดูแปลกโอ้แต่ที่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
อยู่ไหน
คนที่สิบเลขที่สิบสามเลขที่สิบสาม
ไหนนายอยู่ไหนหาไม่เจอ รีบมาเดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ให้ แล้วฮาร์รี่หายไปไหน
เกิดแล้วครับ ตอนนี้ก็ เดินไปหาคุณคิงที่ ตรงนู้น
อยู่ไหนอะ
รอ
หาไม่เจอ
รอเกิดไปนานเลยนะ
หาไม่เจอ
ฮะ
หานายไม่เจอ
ไออะไรของคิง อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงนี้
ไหนตรงเนี้ยตรงไหน
อยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ย
เจอแต่
อยู่
เจอแต่ซอมบี้หัวเกี้ยโอ้โห ไม่ไกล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 
แล้วโอ้โหทำไมผมไปไกล โอ้โหเลย
อ๋อเห็นหัวโอ้โห หน้าโอ้โหจริงอะนายน่าจะได้ดูหน้าซอมบี้ใกล้ๆนะ ตึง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 
เห็นบ่อยเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมคอยเข้าทางหลังบ้านแล้วกันจะไม่เข้าประตูหลังนะเข้าหลังบ้าน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการสารคดีซอมบี้วันนี้เราจะมาดูการดำเนินชีวิตของซอมบี้หญิงตัวนี้นะครับ ดูว่าเขาจะทำอะไร อะ
โอ้ยเอ้ย ดูวิมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยบัณฑิต บัณฑิตบัณฑิต
ไหนมันดิ
หน้าบัณฑิตเสื้อแดงแดงอ่ะ
ไหน โอ้ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวยิงไส้แตกเลย
<laughs> นี่ต่อยพื้นเลย นี่ในนี้มีอะไรมั้ย
ไม่มีอ่ะผมตรวจแล้วอ่ะ
หรอ ไม่แน่มันจะขอเข้ามาหลบผีไอ้นี่
อ่ะ ในนั้นไม่มีที่หลบผีเลยนะ
อ้าวกำมันโอ้ยโอ้โหนี่เจอสว่านเลยนี่
อืม
กูได้อาวุธแหละ <laughs> นี่ power drill จึ๊ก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 
โอเค อ่ะ
มันเท่ท่าเท่ดิ
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวกำโดนเลย
โดนซอมบี้เหรอ
เปล่าเมื่อกี้มันเผลอกดตีเล่นไงเลยไปตีโดน โดนแผ่นไม้ จะพังไหมเนี่ย
อ๋อ เอารีบมาเดี๋ยวผมเคลียร์ซอมบี้ให้ อะ ลืมไปต้องคลิกขวาค้างแล้วก็ยิง
เออยิงทีกระตกเลย
อะ เสียกระสุนไปครึ่งแม็กแล้วเนี่ยซอมบี้ยังไม่ตายเลยโอ้ ฝีมือกากลง
คือมันยิงเน็ตยิงไปสองนัดเองครึ่งแม็กเลย
เออพอดีมันมีไม่ไม่กี่นัดเอง
จะบอกว่ามันมีสี่แม็กกับสี่นัดแต่
ตายไปหนึ่ง
นี่อืมอืมสนุกจังเลย
เมื่อกี้ปืนปืนยิงไม่ออก ซอมซอมบี้สักยันต์
แล้ว สักยันต์ของอาจารย์หนูป่ะ
เออปืนยิงไม่ออก
โอ้โอ้ ในบ้านหลังนี้มีอะไรวะเนี่ย
ฮะไม่มีมั้ง
โอ้โหมีหมวกด้วยเก็บเลย
ตรงนี้ก็มีที่ศพคุณตายเนี่ย เจอยูซี่สองกระบอกเดี๋ยวแบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดอะไร อ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สกัมบ็อก ครับ
เดี๋ยวจะตัดตัดคลิปแป๊บหนึ่ง
อืม มันจะพวก มันไม่มันเพิ่งตั้งมาเป็นของโรงเรียนเนี่ย ของครูของผมก็บอกอยู่ อืมของโรงเรียนเป็น ผมบอกว่าจะเรียนพวกสื่อมัลติมีเดีย ว่าจะพวกสื่อมัลติมีเดีย
สวัสดีนะครับขอต้อนรับสู่สารคดีสัตว์โลก
เปล่า พวกแผนการเรียนและ
วันนี้เราจะมาดูกิ้งกือทะเลกันนะครับ
พวกสอน
ซึ่งตอนนี้กิ้งกือทะเลกำลังได้คลานอยู่ ใกล้ๆกับริมรั้วนะครับ
มันไอ้นี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรอยู่
อะไร เอเอไม่ใช่เออฮัลโหล
เห็นเขากำลังเดินชนรั้วนะครับ
เขาไอ้สายเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับไอ้นี่เกี่ยวกับพวกคือ
อ่ะเขาก็โดนมาแล้ว สุดยอด
แย่
ตอนนี้เขากำลังคลานอีกแล้วครับ
พวก ฮะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง
คุยกับ
ทดสอบสัตว์ตัวตัวนี้นะครับ
แม่ เรียนกับสื่อมัลติมีเดีย
กระสุนหมดแล้ว
ฮะ
โอเค ยูซี่ ฉันเลือกนาย ยูซี่
อืม อืมเป็นสายอืม
ดูนะผมจะทำการเกรียนเขา
เรียน เรียนเดิม
ข้างหลัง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 
โรงเรียนเดิม
นี่คือ <laughs> ไม่ใช่การเกรียน
เออ
เรียบร้อย
ไอ้นี่อยู่ติดอยู่
สัตว์โลกน่ารัก
อ่าอ่าอ่า อ่า
นาย นาย เดาได้ไหม มีครับ มีมาเอามาเอามาเอา
โอ้ไปอยู่ตรงนู้น ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเมื่อกี้โอ้โหไปลากมา
โอเค
โดนเลย
เขาเรียกเกียน อ่ะ
เขามาเกลียด ไหน
คุณวิ่งถอยหลังได้ไงอ่ะ
วิ่งถอยหลังเลย
ทำไมคุณวิ่งถอยหลัง
วิ่งถอยหลังอยู่ไง
ถ้าคุณเป็นเลย ถ้าคุณวิ่งถอยหลัง คุณวิ่งถอยหลังอีกแล้ว
อ่า เท่มาก
เท่เท่เท่อ่าเอามั่งเอามั่ง
แล้ว ไปทำไม
อะไรคุณทำอะไร
เอง
ผมต้องบู ไม่บูไม่ได้
เตลไป วิ่งไปเลย
สติลทำไม กูเทพ ไปแล้ว มาเลย
เทพใหญ่ตายใหญ่เห็นตายเลย
มาเลย ถ้าตายนี่มีเฮ
อ่ะ
มาดิ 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 โห ซอมบี้ไม่กลัว
ยังมาแล้วซอมบี้
รอซอมบี้
เออวิ่งไป เออกล้าตายเราได้บุกห่วง
อ้ายขึ้นไม่ได้
บุกไป
มาแล้วเย้
อินวิท อินวิทแล้ว
อ่า คุณเมเปิล
อะไรแล้วได้เจอคนหนึ่งนะอ้าว
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ปกต้มคู่กันเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน
และใครวิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วก็
เฮ้ยคุณเดี๋ยวคุณ
เฮ้ยช่วยด้วยยิงให้หน่อยดิซอมบี้สองตัวที่มันอยู่กลาง
คุณ คุณเคยเห็นซอมซอมซอมบี้วูบปะ ซอมบี้วูบหนึ่ง
ยิงมันหน่อยดิเอออีกตัวหนึ่งที่มันยืนอยู่กับผู้หญิงอ่ะ
ซอมบี้ ผมมองไม่เห็นอีกตัวหนึ่ง
ยิงไป อยาอยาอยากูยิง เอฟ พี เอส สูงๆอยู่เดี๋ยวว้าเอ้ย
อืม
อยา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  คุณคิงครับ
ครับ
ขณะนี้ ได้มีแฟนคลับได้ยินได้ยินเสียงคุณร้องเพลงเขากำลังเดินไปหาคุณแล้ว
อ๋อจะเอาลายเซ็นนะครับลายเซ็นอะลายเซ็นอะลายลายเซ็นอะเอาป่ะ
ก็เซ็นไว้ให้เขาก็ได้เซ็นไว้ในกระสุนน่ะเซ็นลายเซ็นไว้ที่กระสุน
ไม่เอาผมยิง ผมยิง
เซ็นลายเซ็นไว้ให้ไว้ที่กระสุนแล้ว จัดสักนัดหนึ่ง น่ะตัวนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
น่ะน่ะ
เนี่ยเนี่ยย่ำเลยเหยียบย่ำเหยียบย่ำโอ้โอ้ยใครยิง
ไม่ตายเอ้า มันไม่ตาย
ใครยิง
เก็บกวาดให้ด้วยครับ เก็บกวาดเลยครับคุณหนึ่งหน่อยเก็บกวาดเอ้าแล้วมันมาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ให้ตาย
ยินดีด้วยครับ คุณได้ซอมบี้ คุณอย่าวิ่ง คุณจะตายแล้ว
โอ้ย ตัวโตช่วยด้วย เออ
คุณตายอีกแล้ว รอบสองในคลิปนี้
มัน
ทำไมคุณถึงแหลกขนาดนี้ ยืนไว้อะไรกับ
มันเป็นอะไรที่
คุณจักรพรรดิ
ยาก เราได้ได้ลาจากคุณไปอีกแล้ว
ลาก่อน
เนื่องจาก รู้สึกว่า เราจะงกกังงกตังนะงกคง อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เก็บตังค์อยู่อ่ะ
ไม่อยากซื้อวาร์ปเลย พึ่งปิงแทนปิงเยอะวาร์ปได้
<laughs>
งกมั้ง ไม่อยากซื้อวาร์ปก็พอเหอะ พอพอเออเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดตัด
โอเค คลิปนี้พอพอแค่นี้แล้วกัน
ตัดเลย
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
<laughs> เรียบร้อยไปใช่ไหม
สงสาร สงสาร ตายแบบใช้ เอ เค ด้วย
อ่ะ เอางั้นหลังจากการตายแล้วไว้เจอกันแค่นี้นะขอบคุณแล้วครับสวัสดีครับ
ตัดก่อน ขอขอขอเอา เอ เค มาเล่นนะ